คน นี่จะเป็นคลิปแนะนำตัวของผมและผมอยากจะบอกให้พวกคุณทุกคนได้รู้ว่าผมเนี่ยเป็นใคร และพวกคุณจะได้อะไรจากการฟังไอ้เด็กปัญญาอ่อนคนนี้ ก่อนอื่น ผมมีชื่อว่าอ้ำอายุของผมตอนนี้17 ปี ใกล้จะ18แล้วเดือนเมษาปีหน้าเนี่ยแหละ ก็ผมในตอนนี้กำลังเป็นนักศึกษาฝึกงานอยู่ ผมฝึกงานมาได้หลายเดือนแล้ว แล้วก็ใกล้กำลังจะจบ ใกล้กำลังจะเรียนจบม.ปลาย ผมกำลังเรียนปวช.ปี 3 อยู่สายการตลาด กำลังจะเข้าไปต่อมหาลัยหรือปวส.แต่ดูทรงผมแล้วจะต่อปวส.ก่อน ทีนี้ ผมอยากจะบอกพวกคุณทุกคนเลยว่า ผมไม่รู้ว่าผมจะมอบอะไรให้กับพวกคุณได้มากขนาดไหน ผมอยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง ในประเทศนี้ ผมอยากให้ประเทศไทยของเรา มันดีขึ้นจริงๆ แต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง ผมจะเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน ผมถึงได้นั่งพูดคลิปหน้ากล้องให้พวกคุณฟังทุกคนเนี่ยแหละ ผมอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับพวกคุณทุกคนที่เป็นผู้ติดตามผมที่เป็นคนดูของผม ผมอยากจะบอกตรงนี้เลยว่านี่คือเรื่องราวของผมปฐมบท จุดเริ่มต้นของเด็กคนหนึ่ง ที่มันแบบไม่รู้หัวนอนปลายเท้ามาจากไหนแต่มันเริ่มแล้ว ก็ ผมอยากจะบอกให้พวกคุณทุกคนฟังว่านี่เป็นการด้นสดและพูดทุกอย่างออกมาจากใจของผม ผมเตรียมสคริปต์ไว้เล็กน้อยแต่ก็ดูทรงแล้วว่าผมไม่ใช่คนที่พูดตามสคริปต์แบบนั้นน่ะ ผมอยากจะมอบสิ่งดีๆทุกอย่างให้คนดูพวกคุณที่เป็นลูกค้า ก่อนอื่น มาพูดถึงจุดเริ่มต้นของผมกันดีกว่า จุดเริ่มต้นของผมมันไม่มีอะไรเลย ผมแค่เห็นมากกว่าคนอื่น ผมแค่ศึกษาเรื่องเงินมาหลายปี 3 ปีละ ที่ผมได้รู้จักมาตั้งแต่ผมเริ่มตอนอายุ15 ผมค่อยๆมีเงินเก็บจากที่โรงเรียน ผมค่อยๆพัฒนาจนในตอนนี้ผมมีงานทำ ถึงจะเป็นงานร้านอาหารเงินเดือนขั้นต่ำก็เหอะ แต่ก็พอได้อยู่ ไม่ได้แย่อะไร ผมมีเงินมาซื้ออุปกรณ์ที่พวกคุณกำลังฟังผมอยู่ ใช่ มันคือทุนนักเรียน มันคือทุนของผมทุกอย่างเลย ผมกล้าที่จะลงทุนกับมัน ทั้งที่ผมไม่รู้มันจะให้ผลตอบแทนยังไงกับผม แต่ผมลุยไปแล้วอ่ะ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่มันดีหรือไม่ดี แต่ผมคิดว่ามันดีนะ ก็เป้าหมายของผมจริงๆเลย ผมอยากที่จะมีอิสรภาพทางการเงิน ผมอยากที่จะรวย ผมอยากที่จะใช่ คือผมโลภ ผมเป็นผู้ชายที่โลภคนหนึ่ง และผมอยากจะสร้างตัวเอง จากศูนย์ เป็นเด็กคนหนึ่งที่สร้างตัวเองจากศูนย์ขึ้นมา โดยที่เริ่มงานประจำ งานประจำมันน่ากลัวมากทุกคน มัน ไม่ปราณีใครจริงๆ คือแบบ <laughs> นี่เป็นงานที่ผมทำงานหนัก แต่ก็ผมต้องหาเวลามาบางอย่างเพื่อที่จะมาเล่าให้พวกคุณฟัง การพัฒนาชีวิตแล้วก็อะไรต่างๆ ก่อนอื่นพูดถึงสิ่งที่ผมจะศึกษาต่อละกัน ผมอยากจะศึกษาทางด้านของ AI และการตลาด และอีกหัวข้อนึงเป็นหัวข้อที่ใหญ่มากคือเรื่องของสุขภาพ หัวข้อนี้สำคัญสำหรับผมมากๆ และผมเป็นคนที่ ให้ความสำคัญกับสุขภาพมากๆ โอเค ผมเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพมากๆเลยทุกคน ตอนนี้ผมมีต้นทุนชีวิต 50,000 บาท ถือว่าน้อยมาก แล้วก็น่าจะเอาไปลงทุนกับสิ่งต่างๆ แต่ผมต้องรออายุผมมากกว่านี้ก่อน ผมได้เงินเดือนเดือนละ 10,000 บาท แต่เดี๋ยวก็น่าจะใกล้จะจบเรียนจบแล้วผมก็น่าจะต้องออกจากงาน ในตอนนี้ชีวิตของผมนั้นถือได้ว่าเป็นกราฟดิ่งลงแล้วกัน จะค่อยๆดิ่งลงไปเรื่อยๆ ผมคิดจะสร้างความเปลี่ยนแปลงเล็กๆในตัวผม ผมได้มานั่งอัดคลิปให้พวกคุณดู ได้ยอมอดนอน ได้ยอมทำอะไรใหม่ๆให้พวกคุณเห็น ก่อนอื่นก็ ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรได้ดีขนาดไหน แต่ผมอยากจะบอกว่าผมจะใส่ใจพวกคุณทุกคน แล้วก็ผมจะเริ่ม ให้พวกคุณดูเลยว่าเด็กอย่างผมสามารถทำอะไรได้บ้าง อยากที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งเล็กๆ ผมอยากจะเปลี่ยนแปลง ผมอยากจะสร้างคนรอบข้าง ผมอยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้มันดีขึ้น การศึกษาไม่ช่วยเราใช่ไหม มันไม่มอบอะไรให้เราใช่ไหม ได้ งั้นเราจะสร้างมันขึ้นมาด้วยมือเราเนี่ยแหละ ถ้ามันไม่ช่วยเรา เราจะช่วยเหลือตัวเอง เราจะสร้างมันด้วยกับมือ แล้วเราจะช่วยเหลือคนรอบข้างเรา ผมมีความคิด ผมมีความรู้ ผมชอบอะไร และผมจะแบ่งปันมันให้กับพวกคุณทุกคน และผมจะทำมันด้วยหัวใจของผมเลย ผมจะสร้างโอกาส อนาคต ทุกอย่างด้วยมือคู่นี้ แล้วทำให้พวกคุณเห็นว่า ผมเริ่มต้นจากศูนย์ มีมือถือเครื่องหนึ่ง มีอุปกรณ์เล็กๆ ที่ใช้เงินเดือนที่ผมตั้งใจทำงานมาสร้างมันขึ้นมาและตัวผมเอง ผมจะมอบความรู้ที่ผมมีให้กับพวกคุณ ที่เป็นคนอายุเท่าผมหรือจะน้อยกว่าผมหรือจะมากกว่าผมก็ตาม ผมจะมอบมันให้คุณทุกอย่างเลย นี่คือปฐมบท นี่คือปฐมกาล นี่คือจุดเริ่มต้นของผม ผมจะใส่ใจทุกอย่างทุกรายละเอียด นี่เป็นแค่การถ่ายคลิปวิดีโอธรรมดาธรรมดาเลยนะ ไม่มีอะไรเลย แต่ผมจะเริ่มจากจุดนี้เนี่ยแหละ ผมจะลงคลิปตอนอาจจะตีหนึ่งครึ่ง ก็ไม่รู้สิ นี่มันก็ดึกมากแล้ว พรุ่งนี้ผมก็เปิดร้านด้วย แต่ผมไม่สนหรอก ใช่ มันน่าเบื่อ มันเว่นเว้อ ผมพูดซ้ำๆ พูดหลายรอบทุกครั้ง แต่ใช่ นี่คือจุดเริ่มต้น แล้วผมก็วนไปจุดเริ่มต้นแล้ว จุดเริ่มต้นเล่า ก่อนอื่นผมอยากจะมีให้ได้อย่างน้อย 1,000 Subscriber ผู้ติดตามของผมตอนนี้ก็มีแค่ 10 Subscribe แต่ผมจะสร้างตัวเองขึ้นมาแล้วผมคิดว่าคอนเทนต์ของผมที่ผมมีอยู่ในมือมันน่าสนใจแล้วกัน ผมคือไอเด็กบ้าคนหนึ่ง ผมไม่ใช่คนฉลาดนะทุกคน ผมไม่ใช่คนฉลาดเลย แต่ผมคือไอคนบ้าคนหนึ่งที่คิดว่าความฝันกูแม่งน่าสนุกว่ะ แล้วกูจะสร้างมาด้วยมือกูนี่แหละ โอเค สำหรับคลิปนี้ let's get it.